Do you have any idea how much that costs? I am yours to command. My service is undying. By your decree. I hear and obey. It is forbidden
Final round.
to be.
Fight!
ซัดเต็มบาทาล่อซะมือแหกสองด้วยไปเลยสอง
โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวซันโวนี่คงอยู่ไม่ไกลอ่ะ
I live once more. Belongs where they are.
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
By your decree.
โอ้ยยิงไม่หยุดแบบนี้ใจคอ
I believe
พี่นี่ไม่คิดแบ่งคนอื่นยิงบ้างเหรอฮะ
ต้องเพิ่มสุดยอดด้วยข้อสองถุงเฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะ
Die.
กูนึกว่าเกณฑ์หมู
I am yours to command. I hear and obey.
Silent but deadly.
I am yours to command.
Final round. Fight! Fight!
I hear.
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
I am yours to command. My service is undying. I live once more. This place is protected. I am yours to command. Don't touch that. I hear and obey.
สุดยอดกล้วยทอดสองถุง
My service is undying.
ซัดเต็มบาทา
You will die.
ขนาดเบรกแท็กต้องกดไลค์สงสัยแม่งมีอองรีเป็นไอดอล
I am yours to command. I hate storms. It is forbidden for you to be here.
โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวซันโวนี่คงอยู่ไม่ไกลอ่ะ
Now then! Contemptible! I am yours to command. Don't touch that. By your decree. Leave that alone. I hate storms.
Rock and roll!
Final round!
Fight! My power is overwhelming.
My service is undying. Don't touch that. By your decree.
ระวัง
シリアルシンガー。
Really? Really? My service is undying. Ha! Ha! Really? By your decree. Do you have any idea how much that costs?
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวสะยุยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
I hate storms.
Rock and roll! Like spank!
シリアルシンガーダブルタップ。
Come on.
โจมตี ระวัง
I live once more.
ไอ้ใจคอพี่นี่ไม่คิดแบบคนอื่นยิงบ้างเหรอฮะ
แผงหลังไอ้เขียวสะยุยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
อย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
My service is undying.
My power
เปียกเดี๋ยวก็ค่ายไม่เลย
What the troll?
ขนาดเปเล่ยังต้องกดไลค์ ซัดเต็มบาทาล่อซะมือแหกซองแตกกันไปเลย โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตแบบนี้ไม่ใช่
เขียวตะยุยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
ว่าเทพทรูมาเอง
My service is undying. By your decree.
โอ้ยยิงไม่หยุดแบบนี้เห็นทีต้องชอบอัดฝีมืออย่างเทพ
ใจคอพี่นี่ไม่คิดแบบคนอื่นด้วย
สองทรูมาเอง
Two brains.
ระดับกูนี่เบ็คแฮมยังไหวโรนัลโดยังเคารพแบบนี้ต่อไป
โอ้โห
ตายดอนพี่วอนแค่กันเลยครับสี่ด้วยครับ
I
เฮ้ย โอ้เทพขนาดนี้วอนพี่ที่กดไปห้าเข้าฟีฟ่านี่ตั้งท่า
นี่มึงเป็นญาติ
กับบาซ่าปะเนี่ยบุกท่าเดียวเลยเชี่ยเอ้ย กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
My service is undying.
เฮ้ย โคตรโหดกระโดดยิง ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
ダブルタップ。
My service is undying.
เฮ้ย
I live once more.
ความแค้นที่มีถึงทีต้องสะสาง
โคตรโหดกระโดดยิง
Really? Really? I hear and obey. Leave that alone. I hate explorers.
Let's back and roll!
How much that cost?
My power is overwhelming.
By your decree. I hear and obey.
โคตรโหดกระโดดยิงโคตรโหดกระโดดยิงอวตารอย่างรู้ฝีมืออย่าง
เฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลได้พิการมาแข่งวะกูนึกว่าเกมเดียวเลยเชี่ย
Silent killer. One blade, two kills.
Who's on top now?
โคตรโหดกระโดดยิงเต็มข้อล่อเต็มข้อบอลพุ่งแรงทะแยงเสียงอย่างรู้ไม่ต้องบอกอย่างรู้ไม่ต้องบอกรู้มาเองรู้มาเอง
What the troll?
มาเนี่ยน้องท่าเดียวเลยเชี่ยเอ้ย
เอง
I hate explorers.
Final round.
Wait.
Rock and roll! Follow me, Mike Spank! Rock and roll!
I live once more for my
เต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแรงทะแยงเสียบเสา
เฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะกูนึกว่าเกมหมูกองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึงเฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ยเฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
Forbidden for you to be here. Leave. My service is undying. I hear and obey. Leave that alone.
Glad I pushed the code for infinite continue. Final round!
I live once more.
Take that! Follow me! Follow me!
My service is undying.
Follow me!
I hate explorers. By decree of my master.
A gruesome twosome.
เป็นไงเย็ดเปียกกองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
I hear
ตับตึงลืมไปเลย
แน่ใจนะ
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
Leave us alone.
Follow me!
เฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะกูนึกว่าเกณฑ์หมู พวกกูมันทีมชาติแต่พวกมึงอ่ะบอลอบต ทีมแดงแรงฤทธิ์พิชิตถ้วยแชมป์
Dig two graves.